Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved.
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เริ่มต้นด้วยการซักผ้าก่อนเลยตะกร้าผ้าอันเนี้ยดีมากแม่มดซื้อมาจาก Shopee นะทุกคนดูดีมันจะแยกแบบดำขาวแล้วก็คือแบบ ขนาดก็คือไม่ได้ใหญ่มากวางแบบตามซอกตามซอยตามมุมอันเนี้ยได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่มดจะแปะลิงก์ให้นะคะข้างล่างที่ description box นะคะอ่าอันนี้ผ้าขาวอันนี้ผ้าสี ต้องมีสองร้อยกว่าบาทไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้วก็คือเดี๋ยวนี้คือคนชอบถามใช่ไหมใน Shopee ซึ่งแม่มดก็แบบว่าไม่ค่อยได้แปะลิงก์ให้เพราะเราก็ต้องไปค้นลิงก์เดี๋ยวต่อไปจะพยายามแปะลิงก์สินค้าทุกชิ้นนะคะที่พูดถึงแล้วกันเนาะจะได้ไปหาซื้อง่ายฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มสปริงเกิลนะคะ <laughs> อันนั้นอะไรอะถุงผ้าซาตินอันนี้คือแม่มดสั่งให้เขามาส่งที่บ้านทุกๆวันศุกร์เราต้องโอนเงินเป็นรอบนะคะแล้วก็เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าแห้งนะคะดีมากก็คือเราไม่ต้องไปตากเลยแต่ว่าเวลาอบเสร็จแล้วตอนที่มันร้อนอยู่เราอาจจะต้องแบบสลัดสลัดผึ่งให้มันแบบเรียบนะคะไม่ต้องรีดเลยดีเวอร์ เพิ่งอาบน้ำแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ขอเมาส์หน่อยละกันเพราะว่าทุกคนถามกันมาเยอะใช่ไหมตั้งแต่มดไปลิฟขนตาคือตอนนี้ขนตาแม่มดอะหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะก็เนี่ยวันนี้ไม่ได้ใช้มาสคาร่าที่แบบว่ากันน้ำอะไรที่มันพุ่งมากมายก็ใช้มาสคาร่าเขียวธรรมดาอันนี้ก็คือแบบความงอนของมันอะก็ยังอยู่แต่ข้อเสียคือต้องให้ดูอย่างนี้ข้อเสียคือมันก็จะมีบางเส้นเห็นปะที่มันเริ่มเริ่มตกแล้วอะก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อย สามัคคีกันเท่าไหร่ให้ดูข้างนี้ข้างนี้น่าจะเห็นชัดเนี่ยทุกคนเห็นปะมันก็จะไม่ได้งอนทุกเส้นมันจะมีเส้นแบบขยิกขยือเพราะว่ามันจะหักไม่ใช่มันจะหักมันจะมีความแบบตรงออกออกมาแล้วก็โชงช่วงปลายซึ่งแม่มดต้องบอกก่อนว่าขนตาเส้นนั้นเป็นขนตาที่ตอนนั้นมันสั้นแล้วเขาก็ลิฟขึ้นไปพร้อมกันแล้วขนตาจากขนตาสั้นใช่ไหมเหมือนแบบขนตาเพิ่งเกิดอะแล้วมันก็ยาวออกมาพออะไรยาวออกมามันก็ยาวมาเป็นแบบธรรมชาติคือขนตามดเป็นคนขนตาแบบลงแบบนี้เลยอือแล้วมันก็จะแบบมีความ curve ตอนที่โดนน้ำยาครั้งแรกแค่นั้นถามว่าอยู่ได้นานไหมเนี่ยหนึ่งเดือนก็ยังงอนอยู่นะทุกคนก็ยังแบบเนี่ย ยังงอนอยู่เลยแล้วก็มันมีแค่ความแบบไม่ smooth เหมือนตอนแรกๆมันมีแค่แบบบางเส้นที่มันแบบมีความแบบเริ่ม drop ลงเราก็ใช้ที่ดัดขนตาดัดเพิ่มอีกถามว่ามากกว่าหนึ่งเดือนได้ไหมมดว่าได้เพราะว่าของมดก็คือปัดเซรั่มบำรุงขนตาทุกวันนะคะแล้วก็นั่นแหละดูแลรักษามันอย่างดีถึงสองเดือนไหมอันนี้มดยังไม่รู้ตอบไม่ได้นี่เพิ่งครบหนึ่งเดือนเนาะทุกคนก็นั่นแหละส่วนคิ้ว วันนี้คิ้วต้องบอกว่าแอบเมาว่าวันนี้คิ้วรกนิดนึงเพราะว่าเอ่อ ปกติทำคิ้วกับอนาตาเซียค่ะ ก็คือไปแบบตามน้องวาเลนไทน์ไปครั้งละ หนึ่งพัน บาท เขาทำดีมากเลยนะทุกคนเขาแบบจัดระเบียบคิ้วแว็กคิ้วทุกอย่างแล้วแบบมันทำให้หน้าเรา fresh มาก ถึงแม้เราไม่ได้แต่งหน้าแบบหน้าสดก็คือแฟนมดทักตลอดเลยแบบหน้า fresh มากเพราะคิ้วอะแบบคิ้วอยู่ดู fresh มากคือแบบช่วงนี้ก็คือเกิดเยอะมากก็ไว้เพื่อจะไปทำคิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะกับอนาตาเซียเขามีหลายสาขามากส่วนใหญ่มดทำที่เซ็นทรัลเอมบาซีไปอะวันนี้แม่มดคิดว่าคิดว่านะจะทำสีผมเองเพราะว่า เอ่อคือไปทำสีผมที่ร้านสองรอบแล้วแล้วทีนี้ มันก็เป็นสีแบบโทนประมาณเนี้ยทุกคนคือจริงๆแม่มดก็พยายามดูเอาละกันนะคะเพราะว่าสีผมแต่ละช่วงมันก็แล้วแต่แสงนะคะอันนี้คือแสงธรรมชาติที่ไม่ได้มีแบบแสงแดดเนาะถ้ามีแสงแดดก็จะเป็นประกายน้ำตาลมากกว่านี้ทีนี้แม่มดอยากได้เป็นสีใหม่นะคะด้วยความที่เราผมสั้นเราก็รู้สึกว่าเออเราทำเองก็ได้อยู่บ้านวันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาลองทำสีผมด้วยตัวเองนะคะลองดูไม่รู้ว่าจะรอดไหมนั่นแหละลองดูละกันซึ่งสีผมที่ทำวันนี้เป็นสีผมแบบโฟมอยู่ไหนไม่รู้มาทุกคนตื่นเต้นมากเอาของโฟมเปลี่ยนสีผมที่มดจะลองวันนี้ก็คือ Liese นะคะอันนี้คือเจอตามซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยมากแต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามันคือโฟมทีนี้มันน่าสนใจตรงนี้แหละตรงที่แบบมันเป็นโฟมแล้วเราคิดว่ามันน่าจะกระจายผมได้ทั่วมากกว่ามดก็เลยแบบว่าอะลองดูแล้วกันแล้วมีความแบบมั่นใจตัวเองได้ไงว่าแบบว่าเออถ้าเกิดว่าผมสั้นมันก็น่าจะทำง่ายกว่าวันนี้นั่นแหละก็เลยจะมาลองตัว Liese ตัวนี้นะคะคือจริงๆมันมีหลายสีมากทุกคนมันเป็นสีแบบแฟนซีมากน้ำงงน้ำเงินแต่เราก็แบบมีแบบเป็นโทนแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่เราก็คือแบบมาน้ำตาลแล้วไงเราก็เลยเลือกเป็นสี mint ash มานะคะคือมันเขาก็จะบอกตรงนี้นะทุกคนว่าสีผมก่อนที่จะทำของแต่ละคนอะอยู่ในระดับไหนหนึ่ง สอง สามจะได้สีผมประมาณไหนคืออันเนี้ยแม่มดแบบพลิกหลังกล่องแล้วแบบว่าอ๋อเออว่าดีสีของแม่มดนะคะจะสีประมาณ very light ของแม่มดน่าจะเป็นแบบ light color ตรงกลางนะคะก็จะได้สีผมที่แบบโทนเข้มขึ้นมานิดหน่อยที่จะเป็นสีแบบโทน ash ก็คือแบบไม่ได้ออกโทนน้ำตาลจ๋ามากแบบนี้นะทุกคนคือเขาบอกว่าอ่านวิธีใช้ข้างหลังไม่ยากทุกคนแค่ผสมแล้วก็บีบใส่หัวเลยน้ำตาลหมดเหลือบเทาน้ำตาลก็คือยังมีความเป็นน้ำตาลอยู่แต่เป็นแบบหมดแล้วก็แบบเหลือบเทา <laughs> คือแม่มดกันเหนียวมาสองกล่องนะคะแกะละกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ในกล่องแกะมาเขาก็จะมีเป็นหัวปั๊ม โฟมนะคะแล้วก็ ตัวนี้เป็นอ่ามันมีสองตัวที่ใช้ผสมกันนะคะอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบคู่มือต่างๆเดี๋ยวค่อยแกะทีหลังอันนี้คืออันนี้คือทรีทเมนต์นะคะมีทรีทเมนต์มาให้ด้วยอ่าโอเคอ๋อเขามีแบบภาษาไทยให้ชัดเจนเลยก็คือเขาบอกว่านี่มันมีเลขบอกอันนี้คือเบอร์หนึ่ง อันนี้คือ เบอร์สองแค่ผสมอันนี้กับอันนี้รวมกันนะคะเขาบอกว่าห้ามเขย่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลองดูแล้วกันอ่ะมาเริ่มให้เอาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองผสมกันนะคะเนี่ยทุกคนช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนไงอยู่บ้านก็ทำผมได้ง่ายๆที่บ้านง่ายหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูกันมันเป็นโฟมมันน่าจะง่ายกว่าแบบเป็นครีมอ่ะแม่มดแกะเบอร์หนึ่งอันนี้คือเบอร์สองเทใส่ลงไป ทุกคนน้ำยาเปลี่ยนสี คือแม่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบหนึ่งกล่องจะพอหรือเปล่า แต่ว่าผมสั้นคิดว่าน่าจะพอลองดูแล้วกันเนาะทุกคน เป็นการทำสีผมด้วยโฟมครั้งแรกของแม่มดเลย อ่ะเขาบอกเลยชัดเจนว่าห้ามเขย่า ห้ามเขย่าแรงๆ ให้คว่ำขวดขึ้นลงประมาณห้าครั้ง เป็นทำเป็นการทำสีผมที่แบบอ่อนโยนมากๆ อ่ะประมาณนี้ อุ้ยเกินแล้ว แถมหน่อยทุกคน เหมือนน้ำส้มเลย เสร็จแล้วขออ่านคู่มือ อ๋อ ในคู่มือมีไอ้นี้ด้วยอ่ะทุกคน ถุงมือนะคะ ดีจัง แล้วก็คู่มือ อ่ะ โอเค แล้วเราก็เปลี่ยนหัวนี้เป็นอันนี้ อ๋อ ดูดิ เหมือนน้ำส้มเลย เริ่มแล้วนะ หลายคนสงสัยใช่ไหมว่าเวลาทำสีผมต้องสระผมก่อนไหมนี่คือก็คือไป search เน็ตมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาบอกว่าเวลาเราทำสีผมไม่ต้องสระผมก็คือควรสระผมก่อนหน้าที่จะทำสีผมมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้ผมได้ผลิตน้ำมัน เพื่อเคลือบเส้นผมก็คือข้อดีคือหนึ่งมันจะช่วยปกป้องเส้นผมเราจากน้ำยาทำสีผมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันบนผมมันจะทำให้สีผมติดบนผมเราดีกว่าเพิ่งสระมา จริงๆก็ชอบสีผมตอนตอนของตัวเองตอนนี้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่านั่นแหละนะคะ เราก็ต้องมีเปลี่ยนบ้าง พร้อมค่ะเอ่อเวลาทำทุกคนปกติเราจะเห็นเป็นหัวปั๊มที่เป็นหัวแบบฟอง bubble ใช่ไหมตอนนี้เขาบอกว่าแค่บีบ ตั้งแต่โคนจดปลายวาซานแม่มดว่าหนึ่งขวดน่าจะพอนะคะ ตื่นเต้นอะเออแล้วเขาบอกว่าอย่าพยายามสางผมมั่วซั่ว <laughs> แล้วมันก็สางมั่วซั่วเพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะพันกันนะคะ เกือบหมดแล้ว คือจริงๆแบบแม่มดก็คือแบบพอแล้วนะ แต่ว่ามันมีอีกแม่มดก็เลยแบบอ่ะเพิ่มไปหน่อยละกัน เอ่อพอใส่ไปแล้วเนี่ยให้นวดให้สีผมมันเข้ากัน แล้วแบบโฟมก็คือแบบจะยิ่งแบบฟองฟูนุ่มอะไรเงี้ย แล้วนวดไปก็คือแบบเออสบายหัวดีนะทุกคน สรุปว่าผมสั้นก็คือไม่ต้องถึงกับใช้หมดก็ได้นะคะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยทุกคน แล้วแม่มดแบบแอบเลอะตรงนี้ใช่ไหมจริงๆมันต้องแบบมีผ้ากัน แต่ว่าคิดว่าแบบด้วยความที่มันเป็นโฟมอะเนาะ แล้วมันนวดแล้วมันก็จะแบบฟองไปเรื่อยๆ มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะไม่ได้หยดลงมาเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามันก็แบบหยดลงใส่คอนิดนึง แล้วมันก็แบบเนี่ยทุกคน พอมดเช็ดอะก็คือแบบโฟมก็คือแบบเปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการแล้วอะมันจะเป็นสีแบบเทาๆแอชเขียวๆหม่นๆ เราก็นวดนวดนวดนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้อะไรคุมอยู่อย่างนี้ได้เลย เพราะว่ามันแบบเนื้อโฟมมันแบบหนานุ่มมากอะทุกคนนั่นแหละ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาล้าง ออก
I've been sipping on juice cause that berry sweeter, that sugar keeps me high all day. Cause the sun is burning brighter than ever, got me feeling some type of way. And I pray I keep smiling, pray I keep smiling, pray it don't fade Today. 'Cause the way I've been grinding, I needed this holiday. So I keep saying, baby.
นี่นะทุกคนแม่มดว่าสีผมตอนนี้ก็คือมันออกแนวแบบว่า ไปทางแบบไม่น้ำตาลมากแล้วก็จะเป็นแบบสีหม่นๆเขียวๆออกน้ำตาลเข้มหน่อยๆเดี๋ยวว่าจะไปล้างแล้วก็มาดูกันว่า เป็นยังไงนะคะ คือใดๆคือมาสคาร่าค่ะ <laughs> คือก่อนหน้านั้นถามเขาใช่ไหมว่าแบบว่าขอเป็นมาสคาร่าที่แบบล้างออกง่ายหน่อยค่ะแบบไม่ต้องกันน้ำก็คือตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะก็คือรีวิวมาสคาร่าไปในตัวเลยก็คือไม่กันน้ำจริงเมื่อกี้ก้มสระผมก็คือแบบไปเลยใต้ตาอ่ะเปิดให้ดูหน่อยละกันว่าจริงๆสีผมเป็นยังไงอ่ามันก็มีความแบบเข้มขึ้นแล้วก็แบบความประกายน้ำตาลนะคะที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ก็แบบแอบหายไปแล้วก็ Amazing มากก็คือตอนล้างผมตั้งอันนี้ไม่เกี่ยวกับตอนลงทรีทเมนต์นะคือก่อนลงทรีทเมนต์นะตอนล้างผมเอาครีมเปลี่ยนสีผมหรือโฟมเปลี่ยนสีผมออกไปอะผมนุ่มมาก เหมือนใส่ทรีทเมนต์เลยงงเหมือนกันแล้วพอลงทรีทเมนต์ไปก็คือหอมมากแล้วผมก็แบบเนี้ยไม่พันกันเลยอะทุกคนแบบดีเดี๋ยวไปเป่าผม แล้ว
I've been sipping on juice 'cause they're very sweet. That sugar keeps me high all day. 'Cause the sun is burning brighter than ever, got me feeling some type of way. And I pray I keep smiling, pray I keep smiling, pray it don't fade today. 'Cause the way I've been grinding, I needed this holiday.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือความแสงก็มีความแบบเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ เพราะมันก็แบบทิ้งไว้ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้คือสีเสร็จแล้วเห็นป่ะมันจะมีความแบบเข้มขึ้นนิดนึง แต่ว่ายังมีความเป็นประกายน้ำตาลนิดๆ แต่ว่ามีความแบบ เขียวมากขึ้นเนี่ยทุกคนมันก็แบบเออแปลกดีก็ดูเป็นอีกลุคนึงนะคะ ก็คือแบบความเป็นมิติลี้ลับอยู่ข้างในสีผมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูแบบว่าเออหน้าแบบคมขึ้น ถือว่าประสบความสำเร็จเอาให้ดูทั้งหมดคือมันก็มีความแบบสีสม่ำเสมอ มีความแบบประกายอยู่ในตัว เดี๋ยวจากนี้มันก็อาจจะออกไปทำนู่นทำนี่ข้างนอก เดี๋ยวเราไปเจอแดด แล้วมาดูกันว่าแบบเออสีผมตอนแบบเจอแดดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เป็นแสงข้างใน ซึ่งเป็นแสงที่แบบวันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีด้วยเป็นแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมันก็แบบเป็นเมฆเป็นหมอกบังแสงไปหมดนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากทำได้เองที่บ้าน มีความแบบเป็นเขียวเป็นหม่นเป็นเทาว่ากันไปนะทุกคนเก๋ดีนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปกินข้าวที่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เซ็นทรัลชิดลม ช่วงนี้ติดแจ็คเก็ตหนัง ไม่ใช่แจ็คเก็ตสิอันนี้มันคือเชิ้ต เชิ้ตหนังอันนี้มากเลย แล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะควรหาแจ็คเก็ตสีดำอื่นๆเพิ่มเติม เพราะว่า เป็นสีที่ใส่ได้ทุก ทุกวัน โอ๊ย เออเนี่ยหิวมากไงสมองไม่ทำงานแล้วทุกคนพูดจาช้า ไปสระผมมาแล้วแบบสีผมเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนไปตามแสงนะทุกคนก็ถือว่าเป็นแบบสีผมที่แบบมีมิติชอบ สีผมใหม่ในวันนี้ สิบสิบเนี่ยถ้ามองฝั่งนี้ก็จะมีความแบบเขียวหม่นมากกว่าหน่อย อีกแสงหนึ่งก็จะมีความแบบน้ำตาลมากกว่าหน่อย เทามากกว่าหน่อย งงไปหมด เนี่ยถ้าแสงธรรมชาติก็มีความน้ำตาลมากกว่าหน่อย Try
Sorry, D D J Fa shutting down. Ah, crap.
Oh, all sticky.
Why pick up? Why? P? Why?
You don't know, right? You
You gonna tell me today or? Alright. Because you wear the jacket?
Yeah, yes, because I wear a jacket.
That's it? That's it?
This jacket I wear many times, but it's not sticky.
It's been ten minutes. Like, do you know why I'm sticky? I'm like, I'm waiting for a big surprise.
Did you see? You can see now.
See what?
Did you see it?
Yeah, I see the jacket.
Yeah, you know, I looking for the pocket to put it here in my pocket, and I see, I remember I have pocket, but this is not, its pocket is inside.
And now I see it, it's inside out.
แม่มดใส่แจ็คเก็ตแบบผิดทางจะหากระเป๋าเสื้อไง เพื่อจะใส่อันนี้ลงไปแล้วสรุปกระเป๋าเสื้ออยู่ข้างใน แล้วก็ว่าอยู่ทำไมแขนมันแบบเหนียวเนี่ย This is real me, right?
Real you, you drop fork and you make your clothes dirty when you eat. I need to put like a big, big napkin here, you know, like uh, then you can eat. And then like, <laughs> and then
And then
you forget stuff, but now I forget stuff too. I just go out of the car. I don't, I don't, I don't turn it off.
Coming.
So many. It's like a M virus that I just got. Shopping malls in
We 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 gonna go out today or next year?
Thailand. Oh. <laughs>
เร็วเร็วทำอะไร
Low battery. I need to.
Yeah, we need to change battery.
Oh my god! Ah, there we go. My.
And this. Oh, I like, why is sticky? Like, it's so sticky. Why is like that?
Nah, it's okay.
Yeah.
Uh,
Give me Mac.
what do you wanna eat, Balloon?
<laughs> Why you call me balloon? I got so many name already. สรุปก็คือไม่ได้ไปเซ็นทรัลชิดลมมาเซ็นทรัลเอมบาซี
This is how you get kicked out of a shopping mall. The super close.
วันนี้ว่าจะกินอาหาร vegetarian กับแฟนนะคะทุกคนปกติก็คือขาดหมูขาดไก่ขาดเนื้อไม่ได้แต่ก็แบบ โอ้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบ vegetarian งงเหมือนกัน ส่วนแม่มดสั่งต้มโคล้งเห็ดนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร แต่อันนี้คือกะเพราเต้าหู้ของแม่มดเอง
Go.
Been sipping on juice cause they're berry sweeter. That Sugar keeps me high all day. 'Cause the sun is burning brighter than ever, got me feeling some type of way. And I pray I keep shining, pray I keep shining.
กินเมี่ยงคำครั้งแรกว่ะ
Oh wow.
How is it?
Very good.
อร่อยใช่ไหม
Mm.
<laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าเมี่ยงคำหรือเปล่า อืมสิวอ่ะ อร่อย
Mm.
ชีส
<laughs>
แม่มดกำลังจะไปซื้อน้ำหอมค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำหอมที่มดใช้ช่วงเนี้ย คืออะไรแล้วเป็นน้ำหอมที่มดซื้อซ้ำอุ้ยซากุระน้ำหอมอันนี้เป็นน้ำหอมที่มดซื้อมาตอนอันเล็กอะอันขวดเล็กเท่านี้แล้วมดก็ใช้จนหมดแล้วก็ชอบมาก แล้วก็ยูชอบด้วยใช่ไหม You like
Long, you mean long.
ไม่ใช่หรอก
<laughs> What did you say?
You like my perfume ใช่ไหม
That's the one we're gonna go buy, right?
Yeah.
Oh, my favorite day. Oh, don't hide the balloon.
บอลลูนแล้วอิ่มมาก อยู่เคาน์เตอร์ Burberry ทุกคนไซส์ที่มดใช้อ่ะ ที่ลองใช้แล้วชอบคือไซส์สามสิบใช่ไหมแล้วก็มีห้าสิบแล้วก็มีตัว limited edition เป็นแบบเก้าสิบโอแดงอีกงงไปหมดแล้วแม่มดบอกให้ใช้แบบอันซื้ออันเล็กก็พอแล้วแบบไปใช้อย่างอื่น เพราะว่าน่าจะซื้อ Tom Ford เพิ่ม แต่ไม่มีเวลาไปเลือกเพราะ Tom Ford ต้องให้เขาทั้งวันเลยอะโอ๊ยอุ้ยโอเค I get this one แวะซื้ออาหารเช้าไข่ออร์แกนิก แปดสิบเก้า บาท เบิ้ลสองไปเลย แล้วก็ตัว spinach cream ที่แบบทำกินทุกเช้านะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อะโวคาโด Why what happened?
Why you look so dirty? Come here. I didn't touch my tongue. I have mask on, dummy.
그런 슬픈 말은
That, um,
하지마.
I don't.
아마 그런 슬픈 말은 하지마. 그런 슬픈 말은 하지마. 이젠 슬쩍 봐도 알아.